สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับ คลิปนี้มากลางดึกครับ 9 กรกฎาคม 2564 ตอนนี้ ตี 1หรือยัง ของวันที่ 9 กรกฎาคม 64 นะครับ สว่างมานี้ก็จะเป็นช่วงกลางวันของวันที่ 9 ประมาณตี 1เศษๆนะครับ ท่านผู้ชมที่ใช้แอปเป๋าตังนะครับ ไม่ว่าท่านเป็นผู้ใช้สิทธิ์โครงการ คนละครึ่งเฟส3หรือว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ก็ อัปเดตแอปเป๋าตังอีกแล้วนะครับ ล่าสุดอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 11.6.0 นะครับสำหรับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับ ระบบ Android นะครับ ให้ค้นหาทางหน้าจอ เชื่อมต่อเน็ตแล้วค้นหาทางหน้าจอ Play Store นะครับเมื่อเห็น Play Store ที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านระบบ Android นะครับ ก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็ กดพิมพ์ตรง Google Play ว่าเป๋าตังเสร็จแล้วก็จะเห็นตัวเป๋าตังและก็เห็นแถบเขียวสำหรับกดอัปเดต ท่านก็กดอัปเดตนะครับ พอกดอัปเดตจนแล้วเสร็จก็กดเปิดขึ้นมา ท่านก็จะได้ใช้ เป๋าตังเวอร์ชั่น 11.6.0 ครับ สวัสดีครับ